โอเคครับก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้จะหันเปลี่ยนกล้องนิดหน่อยนะครับ บรรยากาศก็คือห้องเก็บของนะ <laughs> อ่ะผมก็จะมา ตอบคำถามสมาชิก ท่านหนึ่งนะครับ ก็คือ มาคุยในเรื่องของ สิ่งหนึ่งที่ผม ใช้ในการ ซ้อมเบสแล้วก็การอัดบ้าง แล้วก็การ ฟังเพลงอะไรเงี้ยครับ ก็คือหูฟังนะจะเห็น สมาชิกก็ถามว่าอาจารย์ใช้หูฟัง อะไรครับ แนะนำหน่อยนะครับ ผมใช้ที่แบบ กากๆเลยอ่ะผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับ ไม่ได้อยู่ในหูฟัง ผมจะใช้ตัวนี้เลย <laughs> กากๆเนี่ยพังๆเห็นไหมฮะ เนี่ยซ่อมแล้วซ่อมอีกเนี่ยแล้วทำไมมันยังใช้ได้อยู่ ก็เพราะว่า มันมีคนหนึ่งก็ถามบอกอันนี้ของแท้ใช่ไหมใช่ครับ <laughs> เสียดายเงินนะครับ ก็คือ ผม ใช้ตัว Marshall Marshall ตัว V อะไรอ่ะแฟนผมซื้อให้อ่ะ ตัว V เดี๋ยวนะ I V ตัว six เปล่าตัว six Four เลยสักอย่างนึงนี่แหละก็ราคาอยู่ประมาณ 4,000 4,000 กว่าๆนะครับ 4,800 4,800ไอตัวอะไรทุกอย่างนึงนี่แหละนะ เนี่ยตัวนี้พังแบบสายนี่กระจายหมดเลย นะครับทำไมถึงใช้ตัวนี้เหรอครับเพราะว่าหนึ่งเลย ผมเคยดูค่าโอห์มค่าอะไรนะครับลองศึกษากันนะครับ ค่าโอห์ม ก็ไม่ใช่ถึงขั้นพายอาร์อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ เราใช้ในเรื่องของตัวหนึ่งที่ เรียกว่าที่มันฟังเบสแล้วมันสามารถแยกลายเบสได้ เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกอันหนึ่งแล้วมันมีอะไหล่ด้วยไงแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนก็มันใช้ได้อยู่ก็เลยซ่อม ใช้แบบมานานมากเลยนะครับตอนนี้ราคามันก็ลดแล้วมั้ง ซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแต่ผมไม่ได้แปะลิงก์นะครับ ก็คือลองเข้าไป search หาเลยก็ พิมพ์ไปเลยว่าหูฟังแล้วก็ขึ้น Marshall แล้วก็ตัว เดี๋ยวผมลองคลิกก่อนใช่ป่ะ โฟตัวโฟป่ะ ตัวโฟครับเป็นอักษรโรมัน ประมาณ 4,000 กว่าลองดูมือสองก็ได้ครับหรือจะดูของ A ก็ได้ <laughs> ดูตัวมันมีหลายตัวป่ะล่ะมันมีตัว สองตัวสองมีไหมตัวสองตัว six one two one two one two โรมันมีอยู่นะครับใช้ตัว two ก็ได้ two one the ear Wireless แต่ผมไม่ได้ใช้แบบ wireless นะ ไม่มีก็คือเป็นสายตอนนั้นมันมีสายมันไม่ค่อยมีนะครับตัวนี้ก็เลยผมก็เลยใช้บ่อยนะครับก็คือพังแบบสุดๆเลยเห็นไหมฮะ อ่ะอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ มันจะมีตัว มอนิเตอร์เป็น ear monitor นะครับผมก็มาใช้ด้วยนะครับผมเอาไว้เล่นดนตรีก็เป็นตัวธรรมดานะครับตัวธรรมดา ซื้อมาประมาณ300-400เนี่ยครับราคาอยู่ประมาณนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ เพิ่งมาเลยตัวนี้เลย นะครับตัว Hoco W40 ตัวนี้ทำไมถึงใช้ตัวนี้ ตัวนี้มันมี wireless ไวเป็นบลูทูธได้ด้วยแล้วก็ ผมไม่ได้ลองค่าอะไรทั้งสิ้นแต่ผม ใส่แล้วมันเก็บเบส ได้หนาดีนะครับค่า impedance ค่าต้านทาน อะไรเงี้ยมันดีผมก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวนี้เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากแบบเป็นพันเลยนะ300กว่าบาทสุดท้ายแล้วมันมาติดใจตัวนี้เนี่ย ใส่ก็สบาย ครับเป็น wireless ได้ด้วยอะไรเงี้ย พอเสร็จปุ๊บ ก็จะมีอีกตัวหนึ่ง เอาไม่ได้อยู่นะครับมีคนยืมไปนะ DT นะคือไอ้ตัวนั้นนะคือใช้เวลาผมทำเพลงนะครับทำเพลงก็คือไว้เป็นมอนิเตอร์ เป็นหูฟังมอนิเตอร์แล้วหูฟังมอนิเตอร์เนี่ยใช้แกะเพลงลำบากสำหรับผมนะใช้แกะเพลงใช้เบสอะไรเงี้ยลำบากเพราะว่าหนึ่งเลย หูฟังมอนิเตอร์เนี่ย หูฟัง ear monitor หรือว่าหูฟังธรรมดาเนี่ยพวกเนี้ยมันจะโดนชดเชยย่านมาแล้ว แต่ถ้าเป็นหูฟังมอนิเตอร์เนี่ยมันจะทำให้ย่านทุกย่านเป็นกลางหมดผมเวลาผมฟังปุ๊บ ผมก็เลยจับใจความเบสยากนะครับ มันก็มีอยู่จุดนี้ในเรื่องของหูฟังที่ผมแนะนำที่ใช้อยู่กับผม ที่ผมใช้ดีกว่านะครับก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับที่ได้รับข้อคิดเห็นมานะครับเดี๋ยวท่านใดที่ไม่ได้ตอบก็ ลองคอมเมนต์กันมาอีกทีนะครับบางทีมันเยอะมากผมก็จะไล่ตอบนะครับอย่างท้ายๆเนี่ยผมบางทีถ้าผมไม่ได้ตอบเนี่ยบางทีผมอาจจะแคปรูปไว้แล้วก็วางไว้นะครับวางไว้เพื่อมันไล่ตอบนะครับโอเคผมไม่ได้เป็นคนเก่งนะครับก็แค่แนะนำในสิ่งที่ผมเคยเรียนรู้มาแล้วผมกล้าแนะนำได้เพราะว่าหนึ่ง ผมเป็นคนที่โง่ที่สุดในห้องนะตอนที่ผมเรียนนะผมจำได้แต่ผมจะมีวิธีทำให้มันได้ขึ้นมา เนี่ยมันจะมีวิธีออกมานะครับโอเคครับขอบพระคุณมากนะครับ